เปิดวงหน้างานขายบัตรไหมขายครับ เปิดวงที่ขอนแก่นครับ อยากซื้อยาดมไปแจกเด้เนาะสัน ผมมีบูธยาดมนะครับวันที่แปดตุลามีมียาดมขายที่หน้าเวทีนะครับ อุ้ย วิน มันบิดจังวะ วินมองมองมาก เปิดวงแปดตุลานะครับ ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้มาเฝ้าร้าน ร้านมีปาร์ตี้
บอสสวัสดีครับ
คุณอยู่ข้างในเหรอ
ใช่ สวัสดีครับ FC บอส
ผม ทำไมผมคุณไปยังขอโทษทีครับ
เออเออ
อันนี้ผมทรงอะไรอ่ะ
เออคุณอุทัย
โทษที
เออคุณอุทัยเทวีทำให้ผมครับ
หล่อ
โอเค
มันเหมือนมันเหมือนอะไรน่ะ
นี่ไหน
ที่กันลมมอไซค์อ่ะ
โอ้ยดอกบอส กินเหล้า
แต่แต่ว่ารออยู่รออยู่รออยู่ รออยู่ได้อยู่
ฝากหน่อยนะครับน้องสกายนะครับเซอร์วินนะครับผมฝากหน่อยนะ
กับมาเซอร์วิสแน่ไม่มาอะไรนี่ไร
เอา กันนอนอยู่ข้างในเด้พี่
เจ้าอยู่ตรงไหนบอก
จ้า
เจ้าพี่ของเขากับเขาว่าสัน เมื่อเขาพี่อยู่นี่เกิดก้อนประธานหลักเมืองขอนแก่นอีก
โอเคโอเค
เธอเก่งต้องเห็นค่าตัวเองนะ ผมมาเห็นค่าตัวเองอยู่แล้ว ใครไม่รักเรา ก็ไม่รู้ <laughs> ใครไม่รักเราผมก็ไม่รู้ ขอบคุณพี่เบนด้วยนะครับโตเกียวไข่สามเก้าครับพี่ผมรู้แล้วครับ ผมทำอะไรไม่ได้พี่ผมอยู่ขอนแก่น <laughs> ผมผมไปไปทำทำอะไรไม่ได้นะครับ ผมอยู่ขอนแก่นพี่ผมเพิ่งรู้ ผมทราบแล้วนะครับ
ว่าครับ
โอ้ย
คือได้ยินข่าว ว่า
กลัวมันหลวงพ่อป่ะเนี่ย
สิโพดประจานคันแม่นคันแม่นออกจากพี่ครับคือได้ยินข่าวว่าสิโพดประจาน
เอายืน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 ปั๊บตีมอะไรนี่ ฮอนบอถามจริงฮอนบอ
อุ่นคันไปเขาพี่ครับแล้วอุ่น
ข้างในข้างในคืออะไรอ่ะ
ครับ
ข้างในข้างในใส่ใส่ใส่อะไร
ไม่ได้ใส่
ไว้
ไอ้กางเกงใส่อยู่แต่เสื้อไม่ไม่ใช่ครับ
เป็นบ็อกเซอร์บอก โอ้ ปั๊บ
คือได้คือคือได้ยินข่าวว่าบอสบิ๊กสิโพดประจานคันแม่นสีเก่งล่าออกจากฟินขับ
คือบอกว่า
เป็นเรื่องจริงหรือไม่
คือเป็นบอลหลักๆคือเป็นบอลหลักๆค่ำ
เอามันก็เป็นอันสิละเออ
ถ้าลาออกเอ้ยถ้าออกจากร้านก็จะอันนี้คือ เป็นบุคคลเดียวที่ไม่เคยลามาที่ไม่เคยลาไม่เคยหยุดเอ้ยไม่ไม่เคยหยุดนะไม่ใช่ลา
ลาเออหยุดหยุดอยู่
ลาอยู่ ลาอยู่ไม่ไม่เคยไม่เคยหยุดแท็กไม่เคยพักแท็ก
ใช่ครับไม่เคยพัก
หยุด ไม่เคยพักแท็กคือไม่เคย เขาเขาไม่เข้าใจว่าคืออะไรพักแท็กวะ
เรียนอ่าบางคนเขาก็รู้
เขางง
ไม่เคยพักสิบห้าวันอะไรอย่างเงี้ย ใช่เหรอ
เธอชอบเงินไงเธอเธออยากแต่เงินเธอมักเงินเธอก็เลยบอลเคยหยุ่ด
ทำ แม โอ้ได้เงินดีปานนี้เนาะ คันสมมุติว่าเขา
ได้มากสุดเท่าไหร่
อ่า
เธอได้นะเธอได้ฉันไม่ได้นะไม่เกี่ยวฉัน
ถ้าได้มากสุดอ่ะสิบห้าวันต่อแสนสามครับ สิบห้าหมื่นต่อแสนสาม จริงๆ
สิบห้าวันเดือนหนึ่งมีสามสิบวัน
ใช่สิบห้าวันแสนสาม
อู้ หน้าอย่างนี้เนี่ยนะ
แมนครับผมได้
หน้าตาอย่างนี้เนี่ยนะคุณ
บรรพบุรุษแบบนี้แหละครับบอสเอ้อจริงๆครับ
โอ คุณหน้าอย่างนี้เนี่ยนะคุณได้สิบห้าวันแสนสาม
ใช่ครับบอส
คุณเอาอะไรไปขายลูกค้าน่ะ
เอ่อขายความจริงใจแล้วก็เว้า
น่ารักบอก
ความน่ารักให้แค่ลูกค้าแบบ
โอ้เธออยู่เธออยู่อยู่ตัวใดนี่
เอ่ออยู่ตรงครับแป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเม ไปเม
มาหาบอสซื้อคิดฮอด
โอเคโอเอา
ยังสวยซื้อ นะครับทุกคน
ไปไปปู้ชุดใบไอชุดอันอาบน้ำตอนนี้เป็นธีมอาบน้ำนะครับ
แม่นครับบ้าบิวครับตอนนี้มาเลยครับพี่พี่
มึงอย่าอยู่ข้างหลังมันมันได้ มันสมบัง ธีมอาบน้ำ พี่ฝนว่าพ่อกันสิงหาสิงหาปีหน้าคนตีย้าย จะขึ้นมาด่วนแค่ ไม่ใช่ฝนเหรอ ไม่ใช่ฝนปะนะ <laughs> พี่ฝนพี่ฝน เดี๋ยวเอายาดมออกก่อนปิดตะกร้าก่อนจะไปเต้นดีกว่า ไปเต้นดีกว่า ใครไม่สั่งก็ปิดตะกร้าแล้วนะครับตุ้ม จบ
เดือนเก้าแล้วเนี่ย ว่าไม่เดือนเก้า เดือนนี้แหละ
กินรถเนี่ยเจ้าของยังเกิดก็เขาเกียบอ่ะนะ เยอะนะครับ